ดูดวงทางโทรศัพท์กันนะคะ น้องเป็นผู้หญิงอายุ
ค่ะ
28 ปี เดี๋ยวจะสอนนักเรียนไปด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
อายุ 28 อยู่ที่ไพ่ราชินีไม้เห็นไหมคะ Queen of Wands นะคะไพ่ใบนี้นะคะ แสดงว่านะคะหนูเป็นคนขยันมุ่งมั่นเป็นคนเก่งนะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งที่1เนี่ยเป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ เป็นคนทะเยอทะยาน เป็นคนรักความก้าวหน้ามากๆ แล้วก็
ก็ ก็นิดหน่อยครับ
ไม่ชอบอยู่ใต้
เนี่ยห้องเรามันให้ความเห็นตามอยู่แล้วก็ใช้ความเก่งด้วยแล้ว
อำนาจใครด้วยคือหนูจะต้อง ทำอะไรจะต้องแบบอยู่เหนือ
ไม่ค่อยเก่งเลยครับ
เราก็ขี้บ่น
คนอื่นเป็นคนออกคำสั่งมากกว่าเป็นไหมคะ
ใช่ปะ
<laughs>
เนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นผู้จัดการอยู่ <laughs> ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็มี Tower ในดวงด้วยก็อาจจะบอกว่าค่อนข้างจะเป็นคนโผงผางตรงไปตรงมาด้วย
ค่ะ
สู้ลุยอะไรอย่างเงี้ยนั่นคืออุปนิสัยนะคะ แต่ทีนี้เรามาดูพื้นดวงนะตอนนี้เดี๋ยวถามก่อนว่าหนูแต่งงานหรือยังคะ
ตอนนี้มีแฟนค่ะที่ plan จะแต่งงานด้วยค่ะเป็นกึ่งกึ่งคู่หมั้นนะคะเพราะเขาก็คุยเรื่องแต่งงานกับคุณพ่อคุณแม่แล้วแต่ว่ายังลังเลอยู่ว่าจะแต่งไหม
เพราะว่ามันขึ้นเรื่องความรักเนี่ยค่ะเลยต้องถามก่อนว่าแต่งหรือยังเพราะว่าการทายเนี่ยแต่งงานกับไม่แต่งงานเนี่ยการทายจะต่างกันนะคะ
ค่ะ อ๋อตอนนี้ยังไม่แต่งค่ะแต่ว่า
ค่ะนะคะแต่น่าจะมีคนรักเข้ามาแล้วก็คือไพ่อัศวินไม้เท้าเนี่ยอาจจะมองว่ามีอาชีพเป็นพวก
ว่าจะ ค่ะ
ช่างวิศวกรหรือไกด์หรือเกี่ยวกับการเดินทาง เขาทำอะไรคะเดี๋ยวถามก่อน
อ๋อใช่ค่ะเปิดบริษัททัวร์ค่ะใช่เลยค่ะ
การเดินทางเห็นไหมคะ
ตัว
อัศวินไม้เท้าเนี่ยผู้ชายคนนี้อาจจะทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวการเดินทางนะคะ ทีนี้มันก็ยังเป็นช่วงที่ว่าตอนนี้ธุรกิจเขาอาจจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่ามันประกบคำว่า The Tower เป็นไหมคะว่าตอนนี้ธุรกิจมีปัญหานิ่งๆอยู่ไหมคะของคนรักอ่ะ
อ่ะ ตอนนี้มีปัญหาค่ะค่อนข้างมีปัญหาใช่
ค่อนข้างเยอะเลยนะคะว่าจะต้องแก้ไขปรับปรุง ระบบการทำงานนะคะใหม่ๆด้วยนะคะเหมือนเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในการทำงานอยู่ใช่ไหมคะ
เก่งนะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้จะมี investor มีนักลงทุนคนใหม่มาคุยเรื่องร่วมทุนเนี่ยเก่งมาก
ถูกต้องเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะมีการปรับปรุงโครงสร้างงานของเขาใหม่ๆที่อาจจะต้องเรียกระดมทุนเงิน แบบเพิ่มขึ้นนะคะก็คือ2 เหรียญเห็นไหมคะ2เหรียญคือหุ้นส่วนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคนมาถือหุ้นร่วมนะคะแล้วจะทำให้เราคือเราพูดตามดวงก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเข้าเรื่องของหนูนะคะพูดว่าแฟน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โทษทีคนรักคนเนี้ยที่ดูใจกันอยู่เนี่ยถ้าจากการที่เขาคิดจะทำตรงนี้ต้องบอกว่าให้จัดการทำได้เลยนะคะมันจะเป็นการ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าเราดูตำแหน่งอนาคตความสำเร็จเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันมี10เหรียญ8เหรียญ
เป็นธุรกิจที่ใหญ่
นะคะแล้วก็ราชินีไม้เท้าเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าธุรกิจที่ ทำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะจะทำให้ธุรกิจนี้ก้าวหน้าไปต่อได้ไม่ต้องหนักใจนะคะว่าเขาทำได้นั่นคือเรื่องของคนรักนะคะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้มาเข้าสู่ประเด็นเรื่องของหนูบ้างนะคะของหนูบ้างเนี่ยถ้าพูดในแง่ความรักเนี่ยมันก็อาจจะมองว่าตำแหน่งคนรักคือตำแหน่งนี้จำได้ใช่ไหมคะ
โลเล
ว่าเราจะดูที่ตำแหน่ง10ถ้วยกับ2เหรียญว่าเป็นรูป คนยืนขาเขย่งก็คือ อาจจะมองว่าหนูกับคนรักค่อนข้างจะความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่เป็นไหมเนี่ย
เป็นค่ะเพราะว่าคือด้วยความที่พลอยเนี่ยพลอยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนพูดได้สี่ภาษาไปหลายประเทศเพราะฉะนั้นพลอยจะเป็นผู้หญิงที่นิสัยค่อนข้างแมนแมนหน่อยแต่แฟนพลอยเนี่ยคือเป็นคนเกาหลีเราก็รู้กันอยู่แล้วเกาหลีจะค่อนข้างชาตินิยมอะไรเงี้ยเขา
อืมใช่ อืม อ๋อเขาเป็นต่างชาติด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นคนเกาหลีค่ะ
โอ้ยิ่งใช่เข้าไปใหญ่เพราะว่า
พอ Chariot เอ้ย Queen Knight of Wands วะ
อัศวินไม้เท้าคือต่างประเทศนะคะเป็นไพ่เดินทางเพราะฉะนั้นดูตามดวงเขาเป็นคู่หนูจริงๆนะเนี่ย
เออ
เออนะคะน่าจะได้แต่งงานกันแล้วค่ะยิ่งถ้าบอกว่าเป็น เป็นต่างชาตินะคะเพราะว่ามันก็คืออัศวินไม้เท้านอกจากจะบอกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นไกด์เป็นถือทำทัวร์เนี่ยยังมองว่าผู้ชายคนนี้เป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ก็คือหมายเลข2คือคำพูดนะคะหมายเลข2คือคำพูดเนี่ยความคิดเห็นที่มันค่อนข้างจะแตกต่างแล้วหนูก็เป็นผู้หญิงที่ก็เหมือนที่บอกอะเพราะหนูชอบออกคำสั่งแล้วก็หนูอาจจะบอกว่าเป็นคนโผงผางอารมณ์ร้อนนิดนึง Tower มันอาจจะมองว่า อะไรก็ตามหนูจะต้องอยู่เหนือเขาด้วยอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะมีบางอย่างที่ขัดแย้งกันแต่มันก็ไม่ถึงขั้นว่าทำความเข้าใจกันไม่ได้นะคะมันมองว่ายังไงเขาก็ยังยอมหนูอยู่นะคะก็มีบางช่วงที่เป็นปัญหาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วทีนี้เรามอง28เนี่ยเป็นราชินีไม้ความหมายนะคะไพ่วันนี้เป็นไพ่ที่ดีมากเป็นไพ่ที่ผู้หญิง มีบทบาทสำคัญนะคะเพราะว่าเป็นรูปผู้หญิงนั่งบัลลังก์แล้วก็ประกบกับไพ่8เหรียญตอกเหรียญรูปคนตอกเหรียญคือการทำมาหากินเพราะฉะนั้นช่วงนี้หน้าที่การงานหนูดีมากๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันจะค่อยๆดีขึ้นมากๆเนี่ยโดยเฉพาะช่วงประมาณ <coughs> สิ้นปีเนี่ยก็คือพฤศจิกาธันวาเนี่ยงานหนูจะประสบความสำเร็จมากๆอาจจะถ้าไปติดต่อลูกค้าอะไรที่รอเซ็นสัญญาอยู่นี่ก็จะได้เซ็นสัญญาเลยนะคะมีไหมมีเคสใหญ่ๆอยู่ไหมคะ
ค่ะ จริงๆมีเรื่องจะลงทุนธุรกิจ SME เพิ่มอะค่ะที่ไปติดต่อกับธนาคารหรือว่าคุยกับลูกค้าไว้อยากจะเปิดบริษัทตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ทำได้เลยค่ะทำได้เลยเออ
อืม
ใช่ค่ะหนูไป ถ้าไปติดต่อแบงก์หรือเรื่องกู้เงินไหมคะ
ใช่
ทำเกี่ยวกับธุรกิจ SME ค่ะใช่ค่ะ
โอเคทำผ่านแน่นอนค่ะนะคะ อันนี้จัดการได้นะคะทำผ่านค่ะ
ค่ะ
แต่ใจหนูเหมือนกังวลนิดนึงเพราะว่ามันขึ้นสามเหรียญเอ้ยโทษทีค่ะสามดาบ แล้วก็ธุรกิจนี้หนูหุ้นส่วนกับคนในครอบครัวไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือแพลนว่าจะทำกับแฟนค่ะ
นะคะแล้วก็มีดึงครอบครัวเราเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
มีค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
นะคะคือ
อืม
หมายเลข
ขึ้นออกหมดเลย
สามดาบเนี่ยประกบกับ10เหรียญนะคะมันเป็นธุรกิจแบบว่าอาจจะดึงคนในครอบครัวเข้ามาช่วยคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยช่วยงานหนูได้แน่นอนแล้วบอกเลยว่าหนูทำเลยค่ะธุรกิจนี้หนูจะร่ำรวยต่อไปแน่นอน
อืม
นะคะ
จริงมากขอบคุณค่ะดีจัง
ค่ะหนูมีอะไรสงสัยจะถามไหมคะ
เอ่อ เรื่องสุขภาพค่ะ
สุขภาพตัวหนูเองใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ถ้าตัวหนูเองเนี่ยนะคะเมื่อกี้ตำแหน่งอายุเขาอยู่ไพ่ราชินีไม้ ถ้าตัวหนูเองไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่นะคะอย่างมากถ้ามองก็น่าจะหนูก็ยังเด็กนะอย่างมากก็น่าจะแค่ปวดเมื่อยทั่วๆไปแต่ถ้าให้เตือนเนี่ย
ค่ะ
จะเตือนคุณแม่มากกว่านะ คุณแม่มีเกี่ยวกับความดันไหมกระดูกไม่แข็งแรงไหมอย่างนี้มากกว่านะคะ
คุณแม่เป็นมะเร็งค่ะใช่
อืม อืมค่อนข้างจะหนักอะค่ะ เพราะว่าที่เตือนคุณแม่เพราะว่าไพ่เนี่ยมันจะขึ้นราชินีดาบประกบ
อ๋อ
Tower นะคะก็น่าจะมีการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยมีให้คีโมอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะเขาต้องเหมือนไป
อืม
อืม
therapy ทุกเดือนนะคะ
อืมนี่แหละที่มองว่าในดวงเป็นห่วงจะเป็นห่วงคุณแม่สำหรับตัวหนูไม่ได้เป็นอะไรอะจ้ะ
อ๋อ <laughs> สบายใจได้
จ้าแล้วหนู
ค่ะ
มีอะไรถามอีกไหมหรือ
งั้นก็แสดงว่าคนนี้เป็นคู่แท้ใช่ไหมคะแต่งงานได้
อ๋อแน่นอนเลยค่ะได้แต่งงานแน่นอนค่ะคนนี้เพราะว่าขึ้น 10ถ้วย
อ๋อ
10ถ้วยอยู่ตำแหน่งคู่ครองด้วยค่ะหนูไม่ต้องลังเลคนนี้เป็นคู่หนูแน่นอนคู่บุญบารมี
ฟันธง
คู่สร้างคู่สมแน่นอนค่ะไม่มีไพ่เสียไงเห็นไหมคะ
ไม่มีไพ่เสียเลยใช่
ไพ่เขาเป็นคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมี
แต่ว่ามีตรงนี้ที่คิดมาก
อ๋ออันนี้คือหนึ่งเรื่องแม่เขาด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีขัดแย้งกันบ้างและเรื่องแฟนเขาที่จะเปลี่ยนแปลงธุรกิจไงคะอาจจะปรับปรุงโครงสร้างใหญ่ๆคำว่า
ใช่ อืม
The Tower เห็นไหมคะ
ใช่ครับ
มันตีได้หลายเรื่องนะคะในนี้
ครับผม
เราก็โยงไปได้ทุกเรื่องนะคะที่จะเป็นหนูมีอะไรถามเพิ่มไหม
ไม่มีแล้วค่ะเคลียร์หมดเลย
โอเคโอเคจ้ะทางนั้นนะโอเคจ้า
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะ